การตกแต่งนะครับมีทั้งปราสาทวิมานแล้วก็จะมีสัตว์หิมพานต์ต่างๆ นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ
โลกที่ 3 ของเรา จะไม่ใช่แค่นรกนะครับ จะเป็นบาดาลด้วย เราก็เลยจะมีบ่อน้ำขนาดใหญ่นะครับผมเพื่อให้เห็นว่าเป็นบาดาลแล้วก็จะมีสัตว์หิมพานต์นะครับ
กราบสวัสดีครับท่านสาธุชนทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศของวัดศรีดอนมูลของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปต่อเนื่องกับคลิปคราวที่แล้วที่เราได้บรรยายเล่าถึงความเป็นมาเป็นไปนะครับของผนังมหานครสังกัสสะนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมความงดงามของมหานครสังกัสสะนะครับ ตอนพระพุทธเจ้าเสด็จกลับมาจากดาวดึงส์มีขออนุญาตแนะนำนะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญอีกจุดหนึ่งของวัดศรีดอนมูลของเรานะครับ บริเวณนี้เราเรียกกันว่าพระไตรภาคีนะครับคำว่าไตรนะครับแปลว่า3นะครับคำว่าภาคีเนี่ยแปลว่าส่วนหรือแปลว่าองค์นะครับ พระไตรภาคีนะครับประกอบด้วยพระอรหันต์ทั้ง 3 พระองค์นะครับ ด้านขวามือของบีนะครับ อาจจะเป็นด้านซ้ายมือของทุกท่านนะครับ ท่านสาธุชนนะครับ ด้านขวามือนี่คือพระสังกัจจายนะครับ ท่านมี ความรู้ความสามารถนะครับ เปี่ยมไปด้วยสติปัญญานะครับ เรียกว่าพระสังกัจจายปัญญาดีนะครับ แล้วก็ด้านตรงกลางนะครับ เห็นเป็นองค์ที่อยู่หน้าบ่อน้ำนะครับ ตรงนี้นามว่าพระอุปคุตเจ้าเถระนะครับ ท่านเป็นพระเถระซึ่งเป็นพระอรหันต์ที่อยู่หลังพุทธกาลลงมาประมาณ 200 ปีนะครับ ท่านมีเรื่องเกี่ยวกับอิทธิฤทธิ์นะครับในการปราบมารนะครับ เรามีความเชื่อกันว่า พระอุปคุตนะครับท่านมีเดชนะครับในการที่จะปราบพญามารได้นะครับจึงเป็นที่มาของการมีพระอุปคุตในวัดของล้านนาของเราโดยทั่วไปนะครับ เรียกว่าปราบมารนะครับ หรือปราบมารบันดาลโชคในตามสูตรของครูบาน้อยเตชะปัญโย แล้วก็ด้าน ขวามือของทุกท่านนะครับ แต่เป็นซ้ายมือของบีนะครับ เป็นพระศิวลีนะครับ เป็นพระอรหันต์ที่มีฤทธิ์ทางด้านโชคลาภนะครับ ทุกท่านที่ได้มานะครับ ก็จะได้มากราบสักการะพระไตรภาคีนะครับ ก่อนที่จะไปสู่บรรยากาศความงดงามของมหานครสังกัสสะนะครับ และที่ได้ยินนะครับเสียงตรงนี้นะครับเป็นเสียงของน้ำตกในส่วนหนึ่งนะครับ เป็นน้ำพุที่อยู่ด้านหลังของพระไตรภาคีนะครับ จะเชื่อมโยงกันกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งเป็นน้ำพระพุทธมนต์ที่พระครูบาน้อยนะครับ ได้เจริญบทพุทธมนต์แล้วก็หุงเสกปรุงนะครับ แล้วก็จะมีการต่อน้ำเนี่ยนะครับ ไปยังด้านหน้านะครับศาลาปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะได้ให้สาธุชนทุกท่านที่ได้เข้ามา ปฏิบัตินะครับรวมทั้งในการประกอบพิธีกรรมต่างๆนะครับได้ชำระล้างมือนะครับเป็นสิริมงคลกับตัวเองแล้วก็ปัดเป่าความไม่ดีไม่งามให้ออกจากตัวด้วยนะครับวันนี้นะครับบีไม่ได้มาคนเดียวครับบีมีอีกท่านหนึ่งครับมีความสำคัญนะครับในการที่จะเป็นผู้ที่จะช่วยประสานงานกับตัวบีเองในฐานะของ ผู้ออกแบบนะครับเป็นผู้ประสานงานดีไซเนอร์นะครับที่จะได้มาช่วยนะครับบรรยายเกี่ยวกับเรื่องราวในการที่เราจะได้ตกแต่งในส่วนของสวนนะครับแล้วก็บรรยากาศต่างๆเป็นสภาพภูมิทัศน์ที่เกิดความงดงามนะครับของมหานครสังกัสสะเดี๋ยวบีจะไปพาทุกท่านนะครับไปพบกับความงดงามของมหานครสังกัสสะแล้วก็พาไปแนะนำนะครับบุคคลสำคัญอีกคนหนึ่งเดี๋ยวตามบีมาเลยนะครับ โอเคครับ มาเจอตรงนี้พอดีเลยโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครั้งหนึ่งเดี๋ยวให้แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ ครับผม ธีรชาติสำริดนะครับผมเป็นผู้ประสานงานดีไซเนอร์นะครับ
ครับผมในส่วนตรงนี้นะครับเดิมทีแล้วหลายๆท่านที่ไม่ได้มาวัดศรีดอนมูลในเวลานานๆนะครับอาจจะจำภาพเดิมได้ว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยเคยเป็นห้องนะครับที่เราจะใช้ ให้ทุกท่านเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นกำแพงแล้วก็มีทางไปห้องน้ำนะครับตอนนี้เราได้ปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์นะครับโดยที่เอามาผนวกกับการตกแต่งด้านหลังซึ่งเป็นผนังที่เราเรียกว่ามหานครสังกัสสะเดี๋ยวในส่วนนี้นะครับจะให้คุณธีรชาติในฐานะผู้ที่รับผิดชอบดูแลเรื่องสวนเนี่ยเป็นคนนำพาชมนะครับแล้วก็จะได้เล่าเรื่องความเป็นมาเป็นไปเกี่ยวกับเรื่องของการตกแต่งสวนด้วยครับเดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นด้านนู้นด้วยกันเลยนะครับ
ทางด้านนี้นะครับผมก็จะเป็นส่วนน้ำตกนะครับเป็นในส่วนของพระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากดาวดึงส์นะครับผมลงมาเนี่ยพอมาเจอด้านล่างเนี่ยครับก็จะเป็นโลกมนุษย์โลกบาดาลนะครับผมแล้วก็เป็น โลกเป็นนรกนะครับผม
และที่นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าในเรื่องของการตกแต่งเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการเปิดโลกเราจะเห็นว่ามีการตกแต่งนะครับมีทั้งปราสาทวิมานแล้วก็จะมีสัตว์หิมพานต์ต่างๆนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่เราจะได้นำมาติดตั้งจริงๆแล้วเนี่ยมีอีกมากมายเลยรวมทั้งในสวนด้วยนะครับ
มี ครับ
นอกเหนือไปจากนั้นนะครับก็ยังจะต้องมีเรื่องของจุดพักผ่อนหย่อนใจนะครับมีม้านั่งด้วยเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยครับได้มีโอกาสได้
พักผ่อน
พักผ่อนเรียนรู้ไปด้วยชมความงามไปด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นแลนด์มาร์คอีกอันหนึ่งที่สำคัญของทางวัดศรีดอนมูลของเราแล้วก็ในส่วนของฤดูร้อนในทุกฤดูร้อนของภาคเหนือของเราเนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องหมอกควันนะครับซึ่งเป็นภัยธรรมชาติอย่างหนึ่งนะครับอาจจะเกิดทั้งด้วยน้ำมือมนุษย์ด้วยแล้วก็ภัยธรรมชาติจริงๆด้วยก็จะเป็นปัญหาต่อระบบการหายใจของ
ครับผม ครับผม ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่
เรานะครับ
ครับผม
ดังนั้นแล้วเนี่ยเป็นปฏิปทาส่วนหนึ่งนะครับของครูบาน้อยที่จะมีการออกแบบตกแต่งตรงนี้ด้วยแล้วก็เป็นการทำให้เกิดการสร้างนะครับบรรยากาศดีๆให้กับความงดงามของสวนด้วยและนอกเหนือจากนั้นเราก็จะเป็นการลดมลภาวะความเป็นพิษใช่ไหมครับ
ครับ ลด ใช่ครับผม ครับผมลดเรื่องอากาศร้อนด้วยครับผมทำให้ภายในวัดเนี่ยอากาศสดชื่นขึ้นในช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเช้าเนี่ยยิ่งสดชื่นมากครับ
เดี๋ยวเราชมบรรยากาศคร่าวๆกันโดยรอบๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปหยุดเพื่อที่จะแนะนำทุกท่านให้มากราบสักการะสิ่งสำคัญที่เราได้ หล่อหลอมขึ้นแล้วก็นำมาประดิษฐานไว้อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวตามดิมานะครับ
ครับผม ครับ
และจุดนี้นะครับเราต่อยอดขึ้นมานะครับจากอาคารเดิมนะครับที่เรามีอยู่แล้วตรงนี้ซึ่งเป็นศาลานะครับเป็นศาลาอเนกประสงค์ของวัดศรีดอนมูลนะครับมีการเปิดรั้วออกแล้วก็ทำเป็นแผ่นแท่นหินอัฒจันทร์ขึ้นมาเพื่อจะให้เกิดเป็นภาพแห่งความงดงามต่อเนื่องกันนะครับกับตัวผนังด้านหลังที่เราเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวตอนนี้ต้องให้คุณธีรชาตินะครับเป็นคนเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าแต่ละส่วนของงานนะครับมีอะไรบ้างนะครับโดย จะได้เห็นว่ามีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของทางคุณทัศน์อย่างไรในเรื่องราวอย่างไรแล้วก็ยังมีงานส่วนไหนนะครับที่ยังค้างอยู่ที่เรายังต้องทำต่อไปให้เสร็จครับ
ครับ ครับผมครับผมส่วนฝาหลังด้านหลังนี้นะครับผมเราจะแบ่งเป็น3ตอนนะครับผมทาง ขวามือของผมตอนนี้นะครับเป็นต้นคันธรรมพฤกษ์หรือเป็นยมกปฏิหารนะครับเป็นในส่วนของที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงแสดงปฏิหารเป็นยมกปฏิหารนะครับส่วนด้านล่างตอนนี้เรายังไม่เสร็จนะครับเป็นงานสลักดุลก็จะเป็นงานสลักดุลเหมือนกันนะครับหลังจากนั้นก็จะมีช่วงตรงกลางนะครับผมช่วงกลางเนี่ยเป็นช่วงของพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะครับพอเปิดโลกออกมาแล้วก็จะเป็น ทางคุณธีรยุทธ์ได้ออกแบบไว้ว่าโลกที่3ของเรา จะไม่ใช่แค่นรกนะครับจะเป็นบาดาลด้วยเราก็เลยจะมีบ่อน้ำขนาดใหญ่นะครับผมเพื่อให้เห็นว่าเป็นบาดาลแล้วก็จะมีสัตว์หิมพานต์นะครับมีหมอกที่เป็นเหมือนเสมือน พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์นะครับส่วนทางด้านนู้นเลยซ้ายมือสุดนะครับผมจะเป็นต้น กัลปพฤกษ์นะครับผมเป็นต้นไม้สารพัดนึกที่เวลาพระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จลงมาจากดาวดึงส์แล้วเนี่ยต้นกัลปพฤกษ์จะบานสี่มุมเมืองนะครับเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยได้สอยเอาสิ่งของมีค่าจากต้นกัลปพฤกษ์นะครับ
ซึ่งมันก็จะเกิดจากบุญญาธิการของแต่ละคนนะครับใครทำบุญไว้มากมายแค่ไหนอย่างไร
คนครับ
ก็จะสามารถที่จะมีเรียกว่าแก้วสารพัดนึกนะครับก็จริงๆก็คือเป็นเสบียงบุญนั่นเองนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะพาทุกท่านเดินชมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะได้เห็นภาพบรรยากาศคร่าวๆนะครับ วันนี้คลิปเนี่ยอาจจะยาวนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะไปต่ออีกสักคลิปหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับเรื่องราวของการออกแบบแล้วก็การตกแต่งนะครับ
ครับผม
วันนี้จะพาทุกท่านเดินชมคร่าวๆก่อนนะครับ ผมกับธีรชาตินะครับ วันนี้นะครับก็ยินดีอย่างยิ่งที่จะเชิญชวนทุกท่านนะครับ
ครับ
มาเยี่ยมชมภายในวัดศรีดอนมูลของเรานะครับ ในบรรยากาศที่งดงามนะครับ แล้วก็สามารถจะเข้ามาถ่ายรูปนะครับเช็คอินนะครับ รวมทั้งที่จะบอกข่าวนะครับ ในการบุญการกุศลให้กับทางญาติธรรมทุก ๆ ท่านได้กับ มาเยี่ยมชมแล้วก็มาร่วมทำบุญกับครูบาน้อย วัดศรีดอนมูลของเรานะครับ ในการที่จะเป็นเจ้าภาพในการตกแต่งพัฒนานะครับ วัดศรีดอนมูลของเราให้เกิดความงดงามยิ่งๆขึ้นไป วันนี้ต้องจากลาทุกท่านไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ด้วยคำว่าสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม